วันเกิดตี 1ตี 2ตี 3เซอร์ไพรส์เอาเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์ตี 1ตี 3ขับรถ พี่ไม่ง่วงเหรอไม่แฟนถาม พี่ง่วงหรือเปล่าไม่ รอผมได้ไหมตี 2ไปปาร์ตี้กับเพื่อนก่อนได้รอได้ ไม่เคยมีบอกไม่รอไม่ได้ ตี 2ตี 2ตี 3ง่วงไหมไม่ง่วง เนี่ยเดี๋ยวขับรถจากโคราชเดี๋ยวขับรถจากโคราช มาบุรีรัมย์แป๊บเดียว เสร็จปุ๊บตอนเช้า ต้องตื่นเช้าขับรถจากบุรีรัมย์ไปโคราชเพื่อพาเขาไปดูกีตาร์ เล่นบอลเล่ก็ขับไปอีก เนี่ยดิฉันน่ะ ทำให้หมดแต่พูดไม่ได้เลย พูดอะไรแบบเราอยากพูดให้เขาเข้าใจบ้างพูดไม่ได้เลยเช่นเรื่องแผนเวลาอย่างเงี้ย3 โมงยังไม่ได้กินข้าวเลยดิฉันไม่ได้กินข้าวเราขับรถเราก็หิวใช่ไหมมันก็สั่น แต่ว่า แฟนน่ะพาแฟนวันแม่ใช่ไหมเอาพาเขาไปไหว้พ่อไหว้แม่เขา เราก็อยากไปนั่นแหละเพราะญาติผู้ใหญ่ใช่ไหมทุกคนเขาก็เอ็นดูเรา ทุกคนไม่มีใครเกลียดดิฉันนะ ทุกคนเขามีแต่เอ็นดูดิฉัน ทุกคนเลย เขาเอ็นดูดิฉัน แค่บอกว่า ทีหลังตัวเองต้องแพลนเวลานะเพราะว่าถ้าแบบเนี้ยไม่ได้ไอ้เขาว่าไม่เท่าไหร่เราขับรถอะไรอย่างเงี้ย 3-4 โมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละ ไม่อวดอะเข้าใจไปได้เข้าใจแต่ว่า คือไม่ได้เหรอคะเอาเนี่ยพูดเอาความจริงมาคุยกันดิฉันบอกว่าดิฉันขอตามไปทีหลังได้ไหมถ้าแบบดิฉันตื่นไม่ทันดิฉันก็ขอตามไปเพราะว่าไปมันต้องไปรถคนละคันอยู่แล้วเขาจะมานั่งรถดิฉันไปยังไงอะ ครูในโรงเรียนจะมองยังไง เราจะไปคิดแบบเด็กๆไม่ได้นะคะเราก็ต้องคิดเผื่อเขาและดิฉันก็ย้ำว่าที่ดิฉันไม่อยากไปเพราะว่าโรงเรียนมันไม่ใช่ที่ที่คนนอกควรเข้าไป มันเป็นวันธรรมดามันไม่ใช่แบบ เทศกาลอะไรที่มันแบบว่าหรือเขามีดิฉันก็ไม่เห็นมีที่นางถ่ายมาดิฉันก็เห็นมีแต่นักเรียน ดิฉันก็ย้ำเรื่องนี้แล้วแต่นางก็บอกว่าไม่เป็นไรเข้าไปได้ไม่เป็นไรเข้าไปได้ ดิฉันพูดด้วยเหตุผลทุกอย่างนะคะดิฉันไม่ใช่เป็นคนใช้อารมณ์ ไอ้เรื่องเนี้ยไอ้เรื่องที่ว่าจะมาเลี้ยงวันเกิดดิฉันก็ถามว่าโรงเรียนปิดวันไหนใช่ไหมอ่ะเนี่ยดิฉันยอมแบบว่าปีนี้แบบว่า ถ้าไปก็ไปมาแบบกิจจลักษณะดิฉันไม่ได้เคยรังเกียจอะไร บางทีนางก็พูดติดเล่นติดจริงไงที่บอกว่า มาแบบมาโรงเรียนเดี๋ยวไปขอผอ.ให้ เขาจะได้ยิ่งเขาไม่ได้จะเกลียดฉันที่เขาจะได้เกลียดแฟนดิฉันสิถ้าสมมติแบบวันนั้นน่ะถ้าใครดูในไลฟ์อ่ะนางบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคุยกับผอ.ให้ที่ว่าจะให้ดิฉันไปโรงเรียนดิฉันบอกว่าไม่ไปหรอกเดี๋ยวค่อยไปแล้วก็ดิฉันก็ตั้งใจใช่ไหมดิฉันก็ให้เขาอ่ะถามเขาหลายรอบมากนะแต่ว่าเขาก็ยังให้วันไม่ได้บอกว่า โรงเรียนนะปิดวันไหนเดี๋ยวจะมาแจกทุนเด็กวันเกิดปีนี้ อุตส่าห์แบบเลือกที่ว่าปกติดิฉันทำบุญวันเกิดดิฉันจะต้องทำบุญที่บ้าน ดิฉันทำบุญวันเกิดที่บ้านนะคะทุกปี2 ตุลาถ้าใครแบบตามดิฉันมานานนะดิฉันจะตักบาตรตอนเช้าทุกวัน เข้าใจไหมดิฉันต้องทำบุญดิฉันต้องทำบุญตักบาตรทุกวันดิฉันก็ แบบอุตส่าห์ว่าปีนี้ดิฉันจะมาแจกทุนที่นี่ดิฉันก็ถามเขาว่าโรงเรียนปิดเมื่อไหร่ถ้าวันที่2โรงเรียนยังไม่ปิดดิฉันก็จะแจกทุน แต่ถ้าปิดแล้วก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยจะมาแจกทุนเด็ก ก็คิดไว้นะวันเกิดเนี่ยสัก30ทุนอะไรเงี้ยเข้าเท่ากับวันเกิด33ทุน35ทุนก็ว่าไป ให้เด็กที่แบบเรียนดีอะไรอย่างเงี้ยทุนละพันทุนละพันดิฉันก็เคยพูดในไลฟ์มีคนยังอยากจะร่วมบุญกับดิฉันเลยฉันก็บอกว่ายังก่อน เดี๋ยวแบบถึงแบบ ถึงแบบใกล้ๆวันก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันเดี๋ยวขออนุญาตเสียบอันนี้ก่อนนะคะ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย เข้าใจเปล่า เสียบก่อนนะคะแบตหมด กำลังชาร์จ ขอไปกินเค้กวันเกิดด้วยนะคะได้ค่ะยินดีค่ะ เฮ้ยนั่นแหละ เนี่ยเห็นไหม มันก็เป็นแบบนั้นแหละ เนี่ยว่าเล่าให้ฟัง ในมุมของดิฉันนะอันนี้มันเป็นแค่ในมุมของดิฉันนะ อันนี้มันเป็นแค่ในมุมของดิฉัน สวัสดี 2,000 คนนะคะส่งดอกกุหลาบให้ได้นะคะ ส่งดอกกุหลาบให้ได้นะคะ ส่งดอกกุหลาบให้กันได้นะจ้า ขอบคุณคุณไม้ค่ะ ขอบคุณพี่กล้วยจ้า นั่นแหละมีดาพูดเรื่องดราม่าไงคนก็ดูเยอะถ้าไม่พูดเรื่องดราม่าคนก็ไม่ดู <coughs> ตัวร้อน <coughs> ตัวร้อน ใครไม่รักพี่หลามยังรออันนี้ก็หลับไหลหลับลึกตื่นก่อนมึงเนี่ย ต้องตื่นเดี๋ยวนี้เลย มันต้องตื่นเดี๋ยวนี้เลยอย่ามาหลามมาแหลมอะไร <coughs> ต้องตื่น ทานยาหรือยังไม่ใช่ค่ะมันร้อนเพราะว่าเราพักผ่อนน้อยเราจะรู้ว่าถ้าเราพักผ่อนน้อยมันจะอันนี้ มันเหมือนอุณหภูมิในร่างกายมันจะสูงแต่ถ้าเราได้นอนสักงีบนึงหรืออะไรเนี่ยมันจะดีขึ้นมาก มันจะดีขึ้นมากค่ะ มันจะดีขึ้นมากแล้วก็เราไม่ได้พักผ่อนเฉยๆมันก็เลยเป็นแบบนี้ มันก็เลยเป็นแบบนี้ แค่นั้นแหละ จริงค่ะหนูก็ เคยเป็นแบบนี้ค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆครับขอบคุณค่ะ <laughs> เอามาทำปุ๋ยเหรอหลามเอามันมาทำปุ๋ยเหรอแบบนั้นน่ะ เอามาแบบนั้นนะ มีเงินมันก็อยู่เด็กแบบนั้นน่ะให้เงินมันต้องการแค่ตังค์ มันมีสาวมีอะไรมันแบบมันต้องการแค่ตังค์ ต้องการแค่ตังค์ มีตังค์ให้มันก็อยู่ แต่เราก็ต้องเข้าใจเจ๊จ้อเขาก็เข้าใจเขาไม่ได้ต้องการอะไรเขาก็ต้องการแบบเขาเหงาเขาก็เรียกมันเข้าไปหานี่ไงความรักแบบนั้นเอาเลยไม่เอา คือความรักแบบ เกื้อกูลกันแบบนั้นก็ได้แหละมันก็ดีแหละมันก็แล้วแต่คนจะมอง แล้วแต่คนจะมอง แล้วแต่คนจะมอง ผมก็แบบนอนแล้วแบบกระเซาะกระเซิง น้องขนผมมันแบบกระเซาะกระเซิง พี่แพรรี่บ่นใครไม่ได้บ่นค่ะเมาส์มอยไปเรื่อย เมาส์มอยไปเรื่อยเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้น เมื่อคืน 1:30ไม่มีอยู่จริงพอดีเบิ้ลเข้ามาไง อีเบิ้ลมันเข้ามาก็เลยแบบเมาส์ไปเรื่อยเลย เรียกว่าจะลงแล้วเอ้าอยู่ดีเบิ้ลมันสุ่มไลน์เข้ามา ค่อยๆพูดกันนะวันนั้นเขาว่าจะเอาแพรรี่ไปด้วยเข้าใจย้ำอีกรอบนะว่าเข้าใจว่า ไปแต่เราก็ต้องมองให้มันไม่ใช่แค่ว่าอยากให้เราไปแต่มันต้องมองอีกหลายๆมุมมองเรื่องความเหมาะสมมองเรื่องอะไร ดิฉันพยายามถามว่าคนอื่นที่ไม่ใช่ครูไม่ใช่อะไรอะไปเขามีคนไปไหมมันเป็นเหมือนแค่กีฬาแข่งขันกันระหว่างโรงเรียน เข้าใจไหมคะประเด็นของดิฉันอยู่ตรงนี้แล้วดิฉันก็บอกว่าดิฉันไม่ได้บอกว่าจะไม่ไปคุณต้องไปถามเขาจากปากเขาเองว่าที่ดิฉันคุยอะมันเรื่องจริงไหมว่าดิฉันขอตามไปทีหลัง แค่ขอตามไปทีหลังเพราะรู้สึกว่า7 โมงอ่ะมันเช้าไปสำหรับดิฉัน เข้าใจไหมคะมันเช้าไป สำหรับดิฉันแค่นี้เองเหตุผลง่ายๆแค่นี้เองบอกว่าขอตามไปเขาก็บอกไม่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  แล้วมันก็เลยเป็นจุดที่ดิฉันต้องพูดเรื่องคำว่าเนี่ยพอเขาพูดบอกไม่ไม่ไม่ดิฉันก็เลยบอกว่า เธอคนเป็นแฟนกันน่ะมันต้องแบบ ฉันใช้คำว่าอะไรวะมันต้องเห็นใจกันบ้าง นางพูดอย่างนี้นางบอกว่าไม่ไม่ไม่แล้วก็มันก็เลยต้องเป็นจุดที่หนูพูดว่า เธอคนเป็นแฟนกันน่ะมันต้องเห็นใจกันบ้างนะเขาขับรถมาเนี่ย ตั้ง5 ชั่วโมงครึ่งนะแล้วก็ต้องเขาก็ต้องตื่นเช้าอีกเอาแล้วถ้าสมมติพรุ่งนี้ดิฉันตื่นเช้าขนาดนั้นนะแล้วไปในขณะที่ฉันแบบไม่ได้พักผ่อนเต็มที่ ทุกคนคิดว่ามันจะไหวไหม ดิฉันก็ต้องประเมินตัวดิฉันใช่ไหมดิฉันคิดว่ามันเช้าไปแล้วมันไม่ได้เป็นเหตุผลที่ว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องแบบสำคัญน่ะเข้าใจไหมถ้ามันเป็นเรื่องเป็นงานที่เขาเชิญเราแบบเป็นทางการน่ะเราจะไปปฏิเสธทำไมแล้วไปมันไม่ใช่ใกล้ๆนะคะไปนางรองก็เป็นชั่วโมงนะคะขับรถ ไปกลับก็2 ชั่วโมงไปนางรอง ดิฉันยังพูดเลยว่าดิฉันยังเลือกเลยว่าเอาอย่างนี้ไหม เขาว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่จะไป พร้อมกันแต่ว่าเดี๋ยวแบบตอนที่ตัวเองกลับอ่ะเขาไปรับเอาไหมแล้วตัวเองก็กลับกับเขาอะไรอย่างนี้ โอ้ยพูดไม่ได้แบบว่าพูดแบบตัดบทหรือพูดแบบนู่นนี่นั่นนะให้เสนอทางออกตั้งเยอะแยะนางก็ไม่เอา นางก็ไม่เอา แค่นั้นแหละมันเป็นอยู่แค่ตรงนี้ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปรับก็ได้ไปรับตัวเองก็ได้ขากลับตัวเองก็กลับกับเขาอะไรแบบนี้ มันก็ได้เห็นอยู่ดีใช่ไหมถ้าสมมติแพนเขาแค่บอกเวลามาสิว่าแข่งถึงกี่โมงถึงกี่โมง เอาจริงๆไหมขนาดจะไปพรุ่งนี้แล้วดิฉันยังไม่รู้เลยว่าแพนอ่ะมันถึงกี่โมงถึงกี่โมง กี่คู่ ถ้าบอกว่าแข่งเท่านี้ถึงนี้แล้วฟอร์ดจะต้องกลับเวลาประมาณเท่านี้ก็ดิฉันก็จะแบบ ลุกขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็ขับรถตามไปทีหลังแล้วเขาก็ ขากลับดิฉันก็กลับกับแฟนดิฉัน นู่นนี่นั่น ใช่ประเด็นคือเราต้องแบบให้เราไปพร้อมเขา7 โมงแค่ตรงนี้เลยก็แค่บอกว่าไม่ไหว ไม่ไหว และถ้าเป็นแฟนกันก็เอาเขาแค่ว่าเข้าใจฉันเถอะในฐานะที่เราเป็นแฟนกันและฉันต้องขับรถเนี่ย ในฐานะคนเป็นแฟนกันแล้วต้องขับรถเนี่ยเอาแค่ตรงเนี้ยเอาแค่ประเด็นตรงเนี้ยเห็นใจฉันแค่ตรงเนี้ย ไม่ได้ใช่ไหมคำถามง่ายๆคือไม่ได้ใช่ไหมก็จะได้รู้ว่าไม่ได้ มันก็เลยเป็นประเด็นที่ต้องพูดว่าเห็นใจเธอเห็นใจเธอคนเป็นแฟนกันมันต้องเห็นใจกัน แล้วไม่ใช่ว่าดิฉันน่ะ มาพักที่นี่ ดิฉันมาพักที่นี่วันหนึ่งหรือ2 วันแล้วเพิ่งมาถึงคืนนี้เลยแล้วก็จะแบบมาบอกดิฉันน่ะไม่ค่อยเห็นด้วยตั้งแต่บอกแล้วว่าเดี๋ยวพาไปกินนู่นกินนี่ซึ่งมันไม่มีอยู่จริงหรอกแบบว่าแล้วก็รีบมานอนมันไม่จริงเนาะคนเรามันไม่ใช่สวิตช์ที่ปิดแล้วมันปึบหลับเลยอย่างนี้มันไม่ได้ ใช่ไม่เข้าคนไม่ขับรถไม่มีทางเข้าใจนะคะว่ามัน คนไม่ใช่คนขับรถอ่ะ <laughs> มันฟิลคนแบบขึ้นรถแล้วหลับเลยกับคนที่แบบสติมันต้องอยู่กับ มันต้องโฟกัสกับถนนตลอดเวลาเลยอ่ะมันแบบถ้าวูบหลับในก็คือมันก็คืออันตรายเข้าใจไหมคะทุกคน ตรงนี้เลยไม่ได้แบบว่านู่นนี่นั่นแล้วก็อ่ะ พอดิฉันพูดมันก็กลายเป็นเหมือนว่า กลายเป็นเรื่องที่เหมือนว่าดิฉันแบบวีนเขาก็จะเข้าใจว่าพอดิฉันอธิบายแบบเนี้ยอธิบายก็คืออธิบายเพื่อให้เข้าใจกันว่าขอความเห็นใจนู่นนี่นั่นใช่ไหมมันควรกลายเป็นสิ่งที่ว่าเข้าใจกันแล้วก็โอเคหรือไม่อะไรก็ว่าไปแต่กลายเป็นว่าเขาก็จะใช้วิธีการแบบเนี้ยพอเวลาต้องพูดอะไรแบบซีเรียสหน่อยเขาก็จะแบบไม่ฟังแล้วเขาก็อยู่ดีๆก็มาปิดกล้องใส่ดิฉันอย่างเงี้ยแล้วก็เงียบไปแล้วจะให้ดิฉันทำยังไงคะดิฉันก็ต้องกดวาง เอาไปถามได้เลยว่าฉันพูดจริงไหม อ่ะกดวางแล้วเราก็มายังมาคิดอีกนะขนาดแบบเรารู้สึกว่า เอ้า ไม่ได้สิ่งที่เราพยายามพูดไม่ได้รับการตอบสนองอะไรเลยอ้าวไม่เป็นไรให้เรื่องมันจบไปก็เห็นนางไปแชร์อะไรมาไม่รู้ย้ำอีกรอบนะนางก็ไปแชร์มาบอกว่า อะไรนะวันนี้เหนื่อยจากโรงเรียนมาแล้วอ่ะโอเค ในมุมของเขาเราก็ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องที่มันแบบการเรื่องแค่นี้อะไรแบบนี้เพราะว่าถึงยังไงก็ไปยังไงก็มาให้อยู่แล้วยังไงก็ต้องมาอยู่แล้วเพราะแผนคือเราจะต้องมาบุรีรัมย์มาหาแฟนอยู่แล้วรีบเสร็จงานก็รีบตะลีตะเหลือกมาไง ก็ไปคอมเมนต์ เขาให้เขาเข้าใจว่า รักนะ ก็ไปคอมเมนต์ว่าดิฉันก็เลยไปคอมเมนต์ตรงโพสต์อันนั้นที่เขาแชร์ว่ารักนะรู้ไหม แล้วก็ใส่รูปหัวใจไปอันนึงรักนะรู้ไหม รักนะรู้ไหม ก็คิดว่าควรจะเข้าใจแล้วเรา ทุกครั้งดิฉันก็ถอยหนึ่งทีทุกครั้งเลยนะ ทุกคุณไปดูเถอะ ก็คิดว่าจะจบแล้วจนวันเนี้ยโดยปกติเนาะถ้าดิฉันแบบตัดวางสายปุ๊บ ถ้าสมมติว่าวางสายปุ๊บแล้วเงียบไปดิฉันก็จะพอเข้าใจว่าวันนี้จะงอนหรือจะอะไรก็ว่ากันแต่ว่าเราคอมเมนต์ไปแบบนี้แล้วมันควรจะจบแล้วก็วันเนี้ย แค่ทักเราหรือว่าโดยปกตินะคะเขาก็จะคอมเมนต์หยอกในโพสต์ในเฟซแค่สัก คอมเมนต์นึงหรือว่าทักมานะเลิกเรียนก็ได้นะไม่ต้องทักมาหาดิฉันตอนเที่ยงตอนบ่ายหรือตอนอะไรแค่เลิกจากโรงเรียนน่ะเลิกแล้วจากโรงเรียนกลับบ้านแล้วอะไรแล้วทักมาสักคำหนึ่งว่าถึงไหนแล้วครับตกลงมาไหมครับอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้พอ แค่นี้ก็พอเราก็จะรู้สึกว่า เขาแบบใส่ใจเรา เขาใส่ใจเรากับเรื่องที่เราจะมาหาเขาไม่ใช่แบบว่าเวลาเขาไปบอกกับคนอื่นอย่างเงี้ยเหมือนเขาไปบอกกับแม่รุณีอย่างเงี้ยเขาแบบไปบอกว่าคิดว่าเราจะไม่มาอย่างเงี้ย แล้วสรุปคือใครเป็นคุณเป็นแฟนแม่รุณีหรือคุณเป็นแฟนดิฉันถ้าสมมติดิฉันจะคิดนะถ้าสมมติได้ดิฉันคิด อยู่เป็นแฟนแม่รุณีเหรอคะก็แค่มันยากอะไรกับแค่แบบข้อความเดียวว่าถึงไหนแล้วครับมาหรือเปล่าครับไม่ใช่ว่าไปคิดเอาเองว่ามันเหมือนแบบพูดแบบนี้มันเหมือนไม่ได้ มันเหมือนแบบว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรา เรื่องมึงเถอะมึงจะไม่มามึงก็แล้วแต่ประมาณเนี้ยมึงไม่มาแล้วก็แล้วแต่คิดว่าคงไม่มาแล้วแหละเงียบไปมึงเงียบไปก็คงไม่มาแล้วแหละ แต่เราเป็นคนแยกแยะไงดิฉันเป็นคนแยกแยะเรื่อง คุยก็เรื่องคุยกันก็เรื่องนึงแต่ว่าเรื่องแผนเรื่องอะไรที่เราวางไว้เราก็ต้องทำใช่ไหมคะดิฉันก็ ขับรถมาอย่างเงียบๆด้วยขับรถมาเงียบๆตัวคนเดียวเพลงก็ไม่ได้เปิดฟังนะครับวันนี้ขับรถมาเรื่อยๆขับรถมาพร้อมๆกับความหวังว่า เดี๋ยวถึงโคราช เดี๋ยวถึงโคราชเดี๋ยวถึง อะไรอ่ะ เดี๋ยวถึงโคราชเดี๋ยวถึงทางเข้าโคราชเดี๋ยวถึงปากช่องคงจะมีสักข้อความหนึ่งที่ เขาเลิกเรียนแล้วเย็นๆแล้ว6 โมงดิฉันน่าจะอยู่แถวประมาณแถวโคราชแล้วแหละก็คงจะทักมาหาเราบ้างว่า ถึงไหนแล้วตกลงมาไหมครับหรือว่าอะไรยังไงก็สรุปว่าไม่มีเลยนั่นแหละจึงเป็นที่มาของคำหนึ่งที่มันผุดขึ้นมาในหัวว่า ทำไมใจดำกับฉันจังเลยฉันก็ต่อให้ฉันพูดต่อให้ฉันวีนต่อให้อะไรแต่สุดท้ายฉันก็ ถ้าคุณไม่ได้ฟังแค่สิ่งที่ฉันพูดแต่ว่า เห็นสิ่งที่ฉันทำให้เธอแบบสม่ำเสมอตลอดมาปีกว่า เธอไม่ได้แบบว่า มาเอาประเด็นกับคำพูดของฉันน่ะ แต่ว่าเธอเห็นว่าต่อให้ฉันพูดต่อให้ฉันเป็นยังไงฉันก็ทำเพื่อเธอทุกครั้งเลยไม่มีครั้งไหนที่ฉันไม่ทำเพื่อเธอเลยถ้าฉันพูดแล้วฉันไม่ทำหรือฉันอะไรก็ว่าไปอย่างแต่ต่อให้ฉันพูดหรือฉันอะไรฉันทำให้เธอทุกครั้งอ่ะ ต่อให้ฉันพูดฉันก็ขับเป็นฝ่ายขับรถมาหาเธออ่ะ5 ชั่วโมงครึ่งฉันขับรถมาหาเธอฉันยอมแบบไม่ไปกินคาเฟ่ที่นบวร รีบข้าวก็ไม่กินย้ำว่าข้าวก็ไม่กินถามพี่ชัยดูได้เลย ไม่กินข้าวในปิ่นโตที่เขาให้นะถ้าพี่แจ๊ดรู้เขาคงเสียใจมากเพราะว่าเขาตั้งใจทำให้ดิฉันกินแต่ว่าดิฉันรู้สึกว่ามันเวลามันนานแล้วเดี๋ยวมันออกจากกรุงเทพแล้วมันจะเย็นมากดิฉันก็อยากให้มาถึงเนี่ยตามแผนที่มันวางไว้ประมาณ 2-3 ทุ่ม อย่างเงี้ยแค่เห็นว่าให้เห็นสิ่งที่ดูสิ่งที่ฉันทำให้เธอเธอ ดูสิ่งที่ฉันทำให้เธอเถอะทำไมถึงไม่ดูสิ่งที่ฉันทำให้แต่เข้ามามีปัญหากับแค่สิ่งที่ฉันพูด ใช่นั่นแหละเป็นแบบนี้ใช่ ใช่ค่ะใช่เขารู้ว่าเราเขารักเราแต่ พื้นฐานทุกคนเขาทุกคนต้องรักตัวเองนะคะ ไม่ว่าเราจะรักใครมากขนาดไหนพื้นฐานต่อให้ดิฉันจะแบบบางเรื่องดิฉันจะดูโง่มากดูแบบ บางคนเนี่ยถามว่าทำไมถึงดูโง่มากแต่ ดิฉันก็ยังมีความรักในตัวเองนะคะ ดิฉันมีความรักในตัวเองอยู่นะคะดิฉันก็รักตัวเอง ต่อให้ดิฉันแบบจะดูโง่ ตาบอดหูหนวกขนาดไหนแต่ว่าในเสี้ยวหนึ่งของความรู้สึกดิฉันก็รักตัวเอง อืม อืม อืมนั่นแหละ มันไม่ได้เกี่ยวว่าไปทันหรือไม่ทันคุณต้องจัดระดับความสำคัญว่า ต่อให้ไปทันแต่ว่าคุณจะอยากเอาแฟนไปเพราะแค่ว่าไปให้ทันโดยที่คุณไม่ได้สนใจว่าแฟนคุณจะนอนพอไหมต้องตื่นเช้าไหมเขาจะแบบ ขับรถไหวไหม คือคุณจะเอาแค่นั้นเหรอคะคุณดิฉันถามคุณที่คุณตาอะ ถ้าสมมติคุณมีแฟนอย่างเงี้ยแล้วคุณรู้ว่าแฟนก็เพิ่งขับรถมาหาคุณวันเนี้ย เอาแค่นี้เอาแค่นี้พอเอาดิฉันไม่เอาเยอะเอาแค่นี้พอ ว่าคุณจะห่วงแค่ว่าต้องเอาแฟนไปให้ได้กับแค่ว่า take care แฟนแล้วก็ให้เขาได้พักผ่อนเถอะเพราะเขาก็อุตส่าห์ขับรถมาหาเราแล้ว แสดงว่าคุณจัดระดับความสำคัญเรื่องไหนสำคัญกว่ากันกับการที่คุณจะแบบใส่ใจแฟนสักนิดนึงกับการที่คุณจะต้องเอาแฟนไปที่โรงเรียนให้ได้พร้อมกับคุณเนี่ย อ่ะดิฉันขอถามคุณหน่อยแค่นี้พอเอาแค่นี้พอในความรู้สึกว่าถ้าคนเป็นแฟนกันน่า คือไม่ต้องสนใจเลยใช่ไหมว่าดิฉันจะเหนื่อย ใช่ไหม ไม่ต้องสนใจดิฉันเลยใช่ไหมว่าดิฉันต้องตื่นเช้าแล้วก็พรุ่งนี้ทั้งวันถ้าดิฉันตื่นเช้าดิฉันก็ต้องแบบมันไม่ใช่แค่ไปตรงนู้นไงมันต้องไปนู่นไปนี่อีกอ่ะ ขอแค่ตามไปทีหลังไม่ได้ใช่ไหม หรือแบบที่พี่คนนี้บอกแค่เรามาถ้าคนเป็นแฟนกันแค่รู้สึกว่าแฟนมาหาก็ควรจะต้องดีใจแล้วไหมว่า เขาแบบว่ามองว่าเรื่องเราสำคัญ ไม่มองเลยใช่ไหมคะคำถามคือ มันไม่มีความสำคัญเลยใช่ไหมกับเรื่องอื่น สำคัญแค่ว่า แค่ดิฉันขับรถมาหาก็ นั่นแหละ มันไม่สามารถทำให้เขาเห็น ถึงความพยายามถึงความรักของดิฉันเลยใช่ไหมคะคำถามแค่นั้นพอ เอาแค่นี้พอ หรือดิฉันมีค่าแค่ว่ามาแล้วแบบต้องไปที่นั่นใช่ไหมคะคำถาม เนี่ยขอแค่นั้นน่ะ แต่คุยกันขอให้คุยกันโดยพื้นฐานของความจริงนะคะดิฉันไม่อยากแบบ ดิฉันไม่อยากแบบดิฉันไม่อยากแบบ ดิฉันไม่อยากแบบ อะไรที่มันไม่ใช่แล้วดิฉันจะต้องมานั่งแบบ อยู่กับความรู้สึกของดิฉันเองว่า มันไม่ใช่แล้วดิฉันจะต้องยอมรับว่ามันใช่แหละ มันไม่ถูกนะคะให้ดิฉันแบกความรู้สึกอันนี้คนเดียวมันไม่ถูก แล้วถ้าตลอดเวลาดิฉันไม่ใช่คนที่ทำอะไรเพื่อเขาว่าดิฉันจะรู้สึกว่าดิฉันเป็นคนเห็นแก่ตัวแต่ดิฉันแสดงออกชัดเจนและทำทุกอย่างชัดเจนบางอย่างดิฉันไม่ใช่ชอบพอใจนะคะดิฉันบอกกับพี่ๆแม่ๆตรงๆว่าบางอย่างแบบบางคลิปบางอะไรที่เขาเอาไปลงอะไรเนี่ยเรื่องภาพลักษณ์ของดิฉันอะไรบางอย่างแบบ ดิฉันเป็นคนค่อนข้างเซนซิทีฟกับเรื่องการถูกบูลลี่ ถ่ายคลิปถ่ายอะไรดิฉันด้านหลังแบบเห็นผมหัวล้านดิฉันก็พยายามแบบเหมือนคลิปที่ถ่าย ในอันนั้นน่ะ ในห้องน้ำตอนที่ถ่ายที่แรกดิฉันเคยบอกเขาให้ซ้ำด้วยซ้ำว่าให้ตัดตอนท้ายที่ดิฉันหันหลังเพราะว่าตอนนั้นดิฉันยังไม่ได้ปลูกผมหัวดิฉันก็ล้าน ดิฉันพยายามทำตัวทุกอย่างให้แบบ perfect ดีขึ้นให้แบบไม่ก็ไม่ได้ทำด้วยเพื่อตัวเองด้วยค่ะนะคะส่วนหนึ่งก็ทำเพื่อเขานั่นแหละให้เขาเห็นว่า เราก็พยายามแบบพัฒนาตัวเราให้เราดูดีขึ้นให้มันสมกับเขาด้วย คนจะได้ไม่ว่าเขาว่าทำไมแบบ มาคบกับเราหัวล้านชอบคนหัวล้านเหรอนู่นนี่นั่นพยายามทำทุกอย่างให้ดูดีแต่เขาก็ไม่เข้าใจ ไม่ได้เข้าใจเลยเคยพูดแบบตรงไปตรงมาแบบหลายครั้งคลิปบนรถก็เหมือนกันที่ว่า เปียกเยี่ยวเปียกอะไรอันนั้นน่ะก็บอกว่าเธออย่าลงเลยเคยขอแล้วอย่าลงเลยหน้าดิฉันก็ดำปีอันนั้นน่ะจะบอกว่าอย่าลงเลย เขาดูไม่ดีนู่นนี่นั่น คุณไปดูดิฉันลงคลิปแฟนดิฉันแต่ละอันน่ะดิฉันแต่งแล้วแต่งอีกนะ ต่อให้เป็นคลิปหยอกกันอะไรกันดิฉันแต่งเขาหน้าเขาเนียนใสตลอดทุกอันรูปเลิฟดิฉันแต่งหมด เลือกรูปที่เขายิ้มน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากแบบ แบบว่า ให้เขาแบบเวลาแบบอะไรอะ เวลาที่เราเอาเขาไปลงโซเชียลลงอะไรอะ ให้มันแบบว่าคนเห็นเขาแฟนน่ารักแฟนหล่อแฟนอะไรอย่างเงี้ยให้เขาดู smart ให้เขาดูแบบ perfect เราคิดทุกอย่างเลยนะ ใช่ใช่หนูพยายามทำอย่างนั้นจริงๆพยายามทำให้เขาไม่รู้สึกว่าเขาอายที่เขามาคบเราที่เราเป็นแบบนี้เราเป็น LGBT ด้วยเป็นอะไรด้วยพยายามเขาไม่เคยเข้าใจเลยนะที่หนูพยายามทำทุกอย่างมันไม่ใช่แค่เพื่อตัวหนูนะการดูแลตัวเองไปปลูกผมบ้างทำจมูกทำอะไรเราอยากแค่แบบให้เราแบบดูแบบ perfect ให้เขาแบบไม่ต้องอายใครว่าเราก็แบบ ดูแลตัวเองไง ไม่ได้ปล่อยตัวแบบนู่นนี่นั่นมีแฟนเด็กแล้วก็ปล่อยตัวเป็น กระเทยหัวล้าน อ้วนลงพุงอะไรแบบเนี้ย หนูพยายามทำทุกอย่างเลย ในมุมของหนูนะ ปล่อยมันปล่อยได้ค่ะแต่มันต้องถึงจุดนั้น ปล่อยมันปล่อยได้ค่ะแต่ว่ามันต้องถึงจุดนั้นก่อนถึงมันจะแบบ อันนั้นได้จริงๆแต่ว่า นั่นแหละ <coughs> แต่เราไม่สามารถแบบมีความรู้สึกปล่อยมันพูดง่ายนะคะแต่ถ้าเราแบบ ยังคบกันยังอะไรกันแล้วแหละทำให้เราแบบละเลยเรื่องพวกนี้ละเลยไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นปัญหา มันก็จะกลายเป็นปัญหานะคะต่อไปแล้วมันก็จะเป็นปัญหาที่มันแบบถ้ามีปัญหาตั้งแต่ตอนนี้แล้วเราคุยกันอะไรกันมันก็ยังแบบ ง่ายอ่ะแต่ถ้าเราแบบ โอ้ยเราแบบปล่อยไปอ่ะแล้วมันจะแบบ มันกลายเป็นปัญหาที่มันแบบ ถูกทิ้งไว้อย่างนั้นแล้วมันดิฉันกลัวว่ามันจะถูกมองเป็นเรื่องปกติ แต่ทีนี้เราก็จะพูดไม่ได้แล้ว <coughs> เข้าใจไหมครับ ปล่อยไม่ได้หรอกค่ะมันต้องพูด ตัวร้อนหน้าร้อน ตัวร้อนหน้าร้อน <coughs> ประเด็น มันอยู่แค่ตรงนี้